ดิฉันสิริรัตน์สุขสารนะคะ ศึกษานิเทศจากสพประยองเขตหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องสวัสดีท่านผอวิชัยจันทร์ส่องนะคะผอโรงเรียนบ้านหนองค้อ ท่านคณะคุณครูทุกท่านนะคะและก็คณะนักเรียนทุกคนนะคะที่ ได้ที่ให้สนได้มีโอกาสเข้ามาคุยในวันนี้นะคะ ถามว่าวันนี้สน มาทำอะไรนะคะ วันนี้สนมาเพื่อจะมาดูว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ จัดการเรียนการสอน เป็นอย่างไรคุณนักเรียนเป็นอย่างไรนะคะ มาดูในเรื่องของด้านคุณภาพ นะคะด้านคุณธรรม แล้วก็ด้านบรรยากาศ นะคะมาดูสามด้านนะคะ ปรากฏว่าพอมาถึงวันนี้นะคะ มาเห็นนักเรียน ที่มาต้อนรับนะคะคุณครูก็ ปลื้มนะคะด้วยความพร้อมของโรงเรียนนะคะของท่านผอ.ของคณะคุณครูและของนักเรียนนะคะที่ต้อนรับนะคะคณะ ผู้มาตรวจเยี่ยมนะคะแล้วก็ เอ่อพอมา เข้าห้องก็มาเห็นหนังสั้นของนักเรียนนะคะนะคะเอ่อที่เรียกว่าอะไรนะการนำเสนอการนำเสนอผ่านสถานีโทรทัศน์หนองค้อพอเพียงนะคะซึ่งไม่มีโรงเรียนไหนในเขตพื้นที่นะคะการศึกษาของระยองเขตหนึ่งได้ดำเนินการในลักษณะนี้นะคะก็ได้มาดูหนังสั้นของนักเรียนนั่งดูไปก็หัวเราะไปนะคะเหมือนที่นักเรียนได้หัวเราะนะคะนะคะแล้วก็เอ่อ คือมันเป็นภาพที่ นักเรียนได้ทำกันด้วยความสนุกสนานนะคะแต่มีสาระนะคะก็ขอชื่นชมนักเรียนทุกท่านแม้แต่ทีมงานของนักเรียนที่ไม่ได้ออกอากาศนะคะขอชื่นชมนะคะ และที่ได้เห็นอีกภาพหนึ่งก็คือภาพของเรื่องของด้านคุณภาพนะคะด้านคุณภาพเนี่ยเราพบว่า ในเรื่องของการยกระดับผลสัมฤทธิ์นะคะการยกระดับผลสัมฤทธิ์ ของโรงเรียนนะคะเรื่องของการอ่านคล่องเขียนคล่องของนักเรียนนะคะว่าค่อนข้างคือดีขึ้นไม่ใช่ค่อนข้างนะคะดีขึ้นเลยนะคะจากการนำเสนอนะคะแม้แต่เรื่องของกระบวนการคิดเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีเรื่องของความพอเพียงของนักเรียนนะคะตรงนี้ก็ขอก็ขอชื่นชมนะคะจากปีที่แล้วเนี่ยนะคะที่ได้มานะคะได้มาศึกษาและมาดูนะคะพอมาปีนี้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เอ่อส่วนเรื่องของ เอ่อ ส่วนเรื่องของ ด้านคุณธรรมนะคะด้านคุณธรรมทราบว่านะคะของเราเนี่ยมีการ จัดทำจัดทำภาพยนตร์หนังสั้นนะคะมีการจัดทำภาพยนตร์หนังสั้นเนี่ย ไปหลายเรื่องนะคะไปหลายตอนนะคะเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ซึ่งเป็นการปลูกฝังนะคะ นักเรียนทุกท่านนะคะแล้วก็เราพบว่าการที่คุณครูเนี่ยนะคะได้ปลูกฝังนักเรียนเนี่ยเราพบว่านักเรียนของเราเนี่ยนะคะเป็นคนดีตามที่ คุณครูได้ทำนะคะต้องขอขอบคุณและขอชื่นชมนะคะส่วนเรื่องของบรรยากาศนะคะดีขึ้นมากนะคะดีขึ้นมากเลยนะคะมีส้วมสุขสันต์ด้วยนะคะ เหมือนนามสกุลของสนเลยสนเป็นครูนะคะสนเป็นครูเหมือนกันนะคะ เอ่อซึ่ง การดูแลห้องน้ำเนี่ยนะคะห้องน้ำห้องส้วมของเราเนี่ยนะคะเป็นเรื่องสำคัญยิ่งในเรื่องของสุขภาพสุขศึกษาของเรานะคะเอ่อ เราเห็นว่านะคะเรื่องของส้วมเนี่ย ถ้าโรงเรียนไหนเนี่ยนะคะมีส้วมที่สะอาด เรียบร้อยสวยงามนะคะก็ถือว่าเป็นหน้าตาของโรงเรียนของเรา นะคะถือเป็นหน้าตาของโรงเรียนของเราส้วมก็เหมือนห้องนอนนั่นแหละนะคะส้วมก็เหมือนห้องนอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเห็นว่า ส้วมของเราดีขึ้นพอใครเข้าไปก็สุขสันต์ นะคะก็ ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะคะดำรงไว้นะคะซึ่งการ ดูแลรักษาความสะอาดของส้วมแล้วก็ห้องน้ำของเราให้ดีขึ้นค่ะวันนี้นะคะด้วย แล้วก็ไปเห็นอีกอย่างคือเรื่องของดนตรีนะคะเรื่องของดนตรีก็ต้องขอขอบคุณ คุณครูนะคะที่ช่วยสอนดนตรีให้แก่นักเรียนเพราะอัตลักษณ์ของโรงเรียนก็คือหนึ่งดนตรีหนึ่งกีฬาและหนึ่งอาชีพซึ่งเป็นเรื่องที่สมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ ท่านทรงต้องการนะคะท่านต้องการให้เด็กของเรามีสุขภาพดีนะคะมี วิสัยทัศน์และก็มีอาชีพเพื่อจะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะอย่างพอเพียงนะคะ